มีอาหารใจคือธรรมะหล่อเลี้ยงเช่นเดียวกันนะต่อไปนี้โยมตั้งใจรับพร ทานนะ อาจจะมาให้พรแปลแบบสวนโมกแบบแบบที่วัดมาใช้แล้วกันนะจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะบางทีอาจจะไม่เหมือนที่ท่านอาจารย์ติติตรวจ แต่ก็เพื่อเป็นประโยชน์นะจะโยมจะได้เห็นแบบแตกต่างกันไป โยมตั้งใจรับพรนะอุทิศบุญกุศลที่เราทำความดีนี้ให้ผู้มีพระคุณทั้งหลาย พ่อแม่ปู่ตายายยายครูบาอาจารย์ขอให้ท่านรับส่วนบุญกุศลนี้ด้วย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขโดยทั่วหน้ากัน โยมทั้งหลายก็ขอมีอายุวรรณะสุขภละบริบูรณ์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิชิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปเมวะสมิจจตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสทาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
โอ้โยมบางคนดูกลางแดดร้อนแย่